วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์กันนะคะ น้องๆ อยากรู้หรือยังคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องดาวอะไร ถ้าอยากรู้เรามีภาพมาให้น้องๆดู และช่วยกันตอบคำถามด้วยค่ะ ภาพนี้คือภาพระบบสุริยะของเรานะคะ โดยมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์บริวารทั้งหมด 8 ดวง ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดก็คือ ดาวหมายเลข1และดวงที่ใกล้ดวงอาทิตย์ถัดมา ก็คือหมายเลข2และ 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ น้องๆเตรียมพร้อมที่จะไปตอบคำถามกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ ดาวเคราะห์หมายเลข1คือดาวอะไร น้องๆ ลากดาวเคราะห์หนึ่งดวงที่อยู่ด้านล่างที่คิดว่าเป็นดาวเคราะห์หมายเลขหนึ่งนำไปวางยังตำแหน่งได้เลยค่ะ ต่อไปน้องๆไปฟังคำถามที่2กันเลย ดาวเคราะห์หมายเลข2คือดาวอะไร เมื่อน้องๆตอบคำถามไปทั้งสองข้อแล้ว คลิกปุ่มเฉลยคำตอบได้เลยค่ะ หลังจากที่น้องๆตอบคำถามไปทั้งสองข้อแล้ว คงรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะห์บริวารดวงอาทิตย์ดวงไหนบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวพุธกับดาวศุกร์นั่นเองค่ะ วันนี้เจมจะพาน้องๆขึ้นยานอวกาศไปสำรวจดาวทั้งสองดวงนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมและยานอวกาศของผมพร้อมแล้วที่จะพาเพื่อนๆไปสำรวจดาวเคราะห์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับ เพื่อนๆได้เข้ามาในยานอวกาศของผมแล้วนะครับ เอาล่ะ เราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว
นับถอยหลังการขึ้นสู่อวกาศ 5 4 3 2 1 ขณะนี้เราได้มาถึงอวกาศแล้ว ดาวที่จะไปสำรวจในวันนี้คือ ดาวพุธและดาวศุกร์ กรุณาเลือกดวงดาวที่ต้องการสำรวจเป็นดวงแรก
เราไปสำรวจดาวพุธกันก่อนเลย
กรุณาเลือกหัวข้อที่ต้องการทราบเกี่ยวกับดาวพุธว่าอยากจะรู้เรื่องไหนก่อนเป็นอันดับแรก 1. ลักษณะทางกายภาพ 2. วงโคจร 3. ดวงจันทร์บริวาร 4. จุดเด่นของดาวพุธ
ลักษณะทางกายภาพของดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง หรือเรียกว่า ดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์บริวารทั้งหมด เนื่องจากดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก ทำให้ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ มีอุณหภูมิสูงถึง 437 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่โดนแสงอาทิตย์ มีอุณหภูมิต่ำมากถึง -170 องศาเซลเซียส ดาวพุธเป็นดาวที่มีสีเทา พื้นผิวดาวพุธมีลักษณะคล้ายกับดวงจันทร์ เพราะส่วนใหญ่พื้นผิวของดาวพุธจะเป็นหลุมบ่อ มีฝุ่นและหิน ไม่มีน้ำ ไม่มีอากาศ มีเพียงแก๊สฮีเลียมเล็กน้อย วงโคจรของดาวพุธ ดาวพุธอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 60 ล้านกิโลเมตร และโคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วที่สุด 1 รอบ ใช้เวลาเพียง 87.9 วัน หมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ คือจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก 1 รอบใช้เวลา 58.6 วัน โดยเวลา 1 ปีบนดาวพุธ สั้นกว่าเวลา 1 ปีบนโลก ดวงจันทร์บริวารของดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็ก จึงไม่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารเป็นของตัวเอง จุดเด่นของดาวพุธ เราสามารถมองเห็นดาวพุธได้ด้วยตาเปล่า ได้สองเวลาได้แก่ เวลาค่ำหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่ง ทางทิศตะวันตก เวลารุ่งเช้า หลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่ง ทางทิศตะวันออก
เพื่อนๆไปสำรวจดาวพุธมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ต่อไปเราจะต้องขับยานอวกาศไปสำรวจดาวศุกร์กัน ไปกันเลย
ยานของเราได้มาถึงดาวศุกร์แล้ว ไม่สามารถขับยานเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ เนื่องจากจะทำให้เกิดอันตราย
เพื่อนๆครับ ยานของผมเข้าใกล้ดาวศุกร์ไม่ได้ เนื่องจากอุณหภูมิของดาวศุกร์ร้อนมาก เนื่องจากมีก๊าซที่ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจก เพื่อนๆสามารถดูและศึกษาลักษณะของดาวศุกร์ได้จากมอนิเตอร์ของยานได้นะครับ
น้องๆ กรุณาเลือกหัวข้อที่ต้องการทราบเกี่ยวกับดาวศุกร์ว่าอยากจะรู้เรื่องไหนก่อนเป็นอันดับแรก 1. ลักษณะทางกายภาพ 2. วงโคจร 3. ดวงจันทร์บริวาร 4. จุดเด่นของดาวศุกร์ ลักษณะทางกายภาพของดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ มีลักษณะดาวเป็นสีเหลือง อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สอง อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุด และมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรามาก จนได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดกับโลก ประเทศอเมริกาได้ส่งยานอวกาศแมกเจลแลนไปสำรวจดาวศุกร์ทำให้พบว่าพื้นผิวของดาวศุกร์ปกคลุมไปด้วยหินลาวาที่แข็งตัว ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟบนดาวศุกร์ พื้นผิวของดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงถึง 477 องศาเซลเซียส มีบรรยากาศที่หนาทึบ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนมาก และไนโตรเจน ไอน้ำ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อาร์กอน คาร์บอนมอนอกไซด์ และนีออน การโคจรของดาวศุกร์ ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองในทิศตรงข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ คือ ทิศตามเข็มนาฬิกา หรือหมุนจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก หนึ่งรอบใช้เวลา 243 วัน และหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา 224.7 วัน โดยดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 110 ล้านกิโลเมตร ดวงจันทร์บริวาร ดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์บริวาร เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็ก จึงมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารมาโคจรอยู่รอบๆได้ ดวงจันทร์บริวาร ดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์บริวาร เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็ก จึงมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะมีดวงจันทร์บริวารมาโคจรอยู่รอบๆได้ จุดเด่นของดาวศุกร์ บรรยากาศของดาวศุกร์สะท้อนแสงคล้ายกระจกสะท้อนแสง ทำให้ดาวศุกร์มีความสว่างบนท้องฟ้าเป็นอันดับที่ 3 รองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เราจึงสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ด้วยตาเปล่า ได้สองเวลาดังนี้ เวลาหัวค่ำทางทิศตะวันตกจะเรียกว่า ดาวประจำเมือง เวลารุ่งเช้าทางทิศตะวันออกจะเรียกว่า ดาวรุ่ง หรือดาวประกายพฤกษ์ น้องๆ คะ วันนี้เราได้ไปสำรวจดาวเคราะห์ถึง2ดวงเลยทีเดียว น้องๆ พอจะรู้ไหมคะ ว่าดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไร ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์สีเทาที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ห่างจากดวงอาทิตย์ 60 ล้านกิโลเมตร มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ ดาวพุธมีลักษณะคล้ายดวงจันทร์ของเรา คือ สภาพพื้นผิวของดาวพุธไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ มีแก๊สฮีเลียมเล็กน้อย มีเพียงหลุม บ่อ ฝุ่นและหิน มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ ในเวลากลางวันจะมีอุณหภูมิสูงถึง 437 องศาเซลเซียส และในเวลากลางคืนจะมีอุณหภูมิต่ำมากถึง -170 องศาเซลเซียส โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ใช้เวลา 87.9 วัน และหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลา 58.6 วัน ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์สีเหลืองที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2จากดาวพุธ อยู่ใกล้โลกมากที่สุด และมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมาก จนได้ชื่อว่าฝาแฝดของโลก พื้นผิวของดาวศุกร์ปกคลุมไปด้วยหินลาวาที่แข็งตัว ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟบนดาวศุกร์ พื้นผิวของดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงถึง 477 องศาเซลเซียส มีบรรยากาศที่หนาทึบ มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนมาก ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเอง ทิศตามเข็มนาฬิกา หนึ่งรอบใช้เวลา 243 วัน และหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ใช้เวลา 224.7 วัน โดยดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 110 ล้านกิโลเมตร น้องๆ คะสำหรับวันนี้น้องๆ ก็ได้รู้จักกับดาวพุธและดาวศุกร์กันไปแล้ว และในคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องดาวเคราะห์ดวงไหนต่อนั้น ไว้รอเจอกันคาบหน้านะคะ วันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ